ว้าวสวยงามมากครับบรรยากาศธงริ้วธงนะครับ นี่เป็นขบวนเริ่มพิธีเริ่มการแข่งขันเดินขบวนสำหรับการแข่งขันกีฬาชมรมผู้ปกครองสัมพันธ์ในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับนี่เริ่มต้นด้วยคือคือกีฬาชมรมผู้ปกครองเทศบาลนครภูเก็ตนำทีมโดยโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์นะครับผู้นำขบวน เป็นริ้วขบวนที่สวยงามมากชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับมีทั้งธงชาติและก็ธงกีฬาสีต่างๆน้องๆจากโรงเรียนปลูกปัญญาและเดี๋ยวคณะที่จะต่อจากนี้ไปก็จะมีโรงเรียนทั้งเจ็ดโรงเรียนรวมตั้งแต่เทศบาลหนึ่งจนถึงเทศบาลที่เจ็ดนะครับนำโดยโรงเรียนวัดขจรรังสรรค์เดี๋ยว ก็จะเดินตามกันมานะครับ วันนี้พ่อแม่ต่างๆจัดเต็มกันมากเลยเดี๋ยวจะดูว่าจะอลังการกันขนาดไหนนะครับตอนนี้พิธีการเรากำลังเดินมาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว เอาละ โอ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  โรงเรียนเทศบาล วัดขจรรังสรรค์นะครับ มาแล้วครับ ขอรอยยิ้มสวยๆจากคุณแม่หน่อยครับขอบคุณครับรอยยิ้มสวยๆหล่อๆจากเด็กๆน้องๆนักเรียนนะครับนี่ก็เป็นการเริ่มแล้วนะครับ ว้าวนี่เริ่มเริ่มต้นจากเทศบาลที่หนึ่งนะครับวัดขจรรังสรรค์บ๊ายบายบ๊ายบาย สู้ๆมาต่อไปแล้วครับ โรงเรียน บ้านบางเหนียว โรงเรียนบ้านบางเหนียวโรงเรียนบ้านบางเหนียวมาแล้วนะครับ ว้าวคุณแม่สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ถ้าดูไม่ออกเราอาจจะดูเป็นนักเรียนก็ได้นะครับสงสัยน่าจะอยู่มัธยมปลายนะฮะแต่หนวดเคราเต็มไปหมดเลยมัธยมปลายว้าวคุณแม่จากโรงเรียนบ้านบางเหนียวเอาละครับทุกคนจัดเต็มมากว้าว โอ้โหสวยงามมากชุดหูชุดผ้าสารีนะฮะถอดมาจากนวนิยายเลยโอ้โห อ่าโรงเรียนบ้านบางเหนียวนะครับ ตามมาด้วยชุดพลนากันโอ้สวยงามจริงๆ อ่าฮะนะฮะ นี่คือหนุ่มฮอตสาวฮอตแห่งปีแน่นอนเลย ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย คุณแม่ของใครเนาะคุณพ่อของใครเนาะ อ๋อมาครับ ตามด้วยโรงเรียนปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์นะครับ ผู้ปกครองนำธงนะครับ โอ้แล้วก็มีการนำเสลียง ขอบพระคุณครับท่าน ว้าว ตามด้วยชุดผ้าไหมสวยงาม วิจิตรบรรจง เลอค่าอมตะสุดๆไปเลย โอ้หนุ่มหล่อๆมาอีกแล้ว ว้าว สวัสดีครับคุณแม่ ว้าว เด็กๆ หน้าตายิ้มแย้มสวยงามมากเลย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ผู้ปกครองปลูกปัญญา โอ้โห โอ้โห นี่คือชุดรีไซเคิลนะครับ เรากำลังจะเดินตามไปในขบวนของโรงยิม สี่พัน ที่นั่งนะครับ คุณครู ว้าว นี่คือชุดโครงการตลาดนัดพอเพียงนะครับเดินอ้อมไปเลยครับ โอ้โห สวยงามมาก มาละ มาละ โรงเรียนต่อไปก็เป็นโรงเรียนบ้านสามกอง โรงเรียนบ้านสามกอง มาด้วยรูปลักษณ์นางฟ้า โอ้ยนางฟ้า โอ้สวยสวยงามแล้วก็หนุ่มหล่อนะครับนายแบบ แล้วก็ตามด้วยทีมผู้ปกครอง อ่า โอ้คุณแม่ นี่แบบคุณแม่ดรัมเมเยอร์ โอ้ดูสิฮะ ควง ควงเก่งมากๆเลย แล้วก็ตามด้วยผู้ปกครองนะครับ บ๊ายบาย สุดยอดไปเลยครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ โอ้เข้มแข็งกันมากนะครับ นี่คือทีมคณะผู้ปกครองโรงเรียน นะครับ ว้าว สิ้นสุดสำหรับอีกหนึ่งโรงเรียนต่อไป เดี๋ยวโรงเรียนต่อไปก็น่าจะเป็น โรงเรียนอะไรเอ่ย ผมมองไม่เห็นยังอยู่อีกไกล <laughs> เดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะครับ อ่า โรงเรียนเมืองภูเทศบาลเมืองภูเก็ตนะครับชมรมผู้ปกครองเทศบาลเมืองภูเก็ต มีผู้ปกครองช่วยพรายกระซิบด้วยความที่ตากล้องอายุมากแล้ว มองไม่เห็นระยะไกลๆ <laughs> เฮ้ย เห็นว่านายกเศรษฐาสีเหลืองมาด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูว่านายกเศรษฐามาจริงไหม เดี๋ยวไปสวัสดีท่านนายกนะครับ <laughs> นี่คือโรงเรียนเทศบาลเมืองนะครับ โอ้ตอนนี้รถขบวนขบวนเริ่มติดนิดหน่อย เพราะว่าจะต้องเดินนำไปใน โรงยิม สี่พัน ที่นั่งนะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย บ๊ายบายคุณแม่ ยิ้มสวยเหมือนคุณลูกเลย วันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับคุณแม่ทุกคน อ่า โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตขอบคุณครับคุณแม่ มาดูชุดเสื้อเหลืองครับชุดเสื้อเหลืองเห็นบอกว่าเป็นนายกนายกนายกมาเยือนภูเก็ตนายกมานะฮะเดี๋ยวไปดูซินายก สวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับ
จากโรงเรียนไหนครับ
เทศบาลเมืองครับ
เทศบาลเมืองครับวันนี้เต็มที่เลยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมไม่ไม่ไม่เท่าภูมิปัญญาครับไม่เท่า
ไม่เท่าปุปัญญานะครับแต่เท่าโรงเรียนทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ ไข่มุกอันดามันสวยงามมากเดี๋ยวชุดสีฟ้า สาวสวยหลุมเท่กันหมดเลย ชุดไข่มุกอันดามันชุดเต็มนะครับ ขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนะครับคุณแม่ขอบคุณครับดูสิฮะชุดว้าวเดี๋ยวรอให้เดินผ่านไปด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยคุณพ่อ ข้างๆนะครับ วันนี้มีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆหาโอกาสยากมากปีหนึ่งแต่ตอนนี้สามปีหนึ่งครั้งเลยซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราหยุดเรื่องกีฬาชมรมสัมพันธ์เนี่ยเว้นสักระยะหนึ่งแล้วเราไม่ได้จัดกันซึ่งตอนนี้ก็มีการจัดอีกครั้งหนึ่ง และก็วันนี้เป็นวันที่ดีคงใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับเดี๋ยวทุกคนก็ได้จะร่วมสนุกแข่งขันกีฬาไปด้วยมองกล้องบ๊ายบายได้เลยครับ เดี๋ยวเพลลงไปในชมรม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ว้าวสวยงามมากขอบคุณครับ อ่า เทศบาลเมืองโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต ตอนนี้ขบวนเริ่มห่างเพราะว่าด้วยความที่เราจะมี <laughs> แสงแดดทำให้ผู้ปกครองเงียบหายไป เอ่อ อ๋อขบวนเอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดมุมกล้องตอนนี้ก่อนนะครับ